สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อหมักผมด้วยกาแฟกับมายองเนสนะคะ เรามาดูกันว่าจะทำยังไง แค่สองอย่างแค่นี้ ผมเราจะนิ่มได้หรือไม่ ปิดผมหงอกได้ขนาดไหน แล้วเรามาดูกันนะคะ เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอ่อ หมักผม ด้วย มายองเนสนะคะ กับ กาแฟค่ะ ธรรมดาแล้วเออ ถ้าผมเสียมากๆเราใช้แค่มายองเนสเฉยๆมันก็โอเคนะ ผมจะ รู้สึกในทันทีครั้งแรกที่ใช้เพราะว่าในนี้มันมีทั้งไข่ทั้งน้ำมัน ทั้งน้ำส้มสายชูผสมกันอยู่ในนี้ อันนี้ที่เรามาเพิ่มกาแฟใส่ลงไปด้วยเพราะว่าเออกาแฟ มันช่วยให้ผมหงอกของเรา มันดำขึ้น เพราะว่าผมเราหงอกเยอะมากนะ ผมเราเยอะผมหงอกเต็มหัวเลยแต่ทุกครั้งที่เราทำไม่ว่าสูตรหมักสูตรไหนแล้วแต่ เราจะใส่กาแฟลงไปด้วย แต่อันสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ง่ายมากๆคือแค่กาแฟ มายองเนส แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผสมออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เราใส่กาแฟไปในน้ำร้อนแล้วนะคะใส่กาแฟเยอะมากเป็นสิบช้อนน้ำร้อนนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่มายองเนสกันค่ะ นี่ใส่ไปเลยเอาแบบพอครั้งเดียวพอนะคะไม่ต้องทำไว้เผื่อสำหรับครั้งหน้า ผมเยอะใช้เยอะ ผมน้อยใช้น้อย แล้วเราก็คนค่ะคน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  เนื้อมันก็จะโอเคมากเลยนะ นี่ดูมันเนียนมาก คืออันนี้ไม่ต้องใช้ไข่แดงไม่ต้องอะไรเพราะทุกอย่างมันอยู่ในนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้เราก็จะมา หมักกันเลยนะคะอันนี้ผมที่เลยอันนี้เราใส่ เออใส่น้ำมันไว้เมื่อคืนนี้ เป็นน้ำมันธรรมดาค่ะ เราก็มาทำเลยนะคะ ต้องคุมนิดหนึ่งนะเพราะว่า กลัวเสื้อเปื้อน เนาะ หยอด แล้วเราก็ขยี้นะคะ มือป้ายเลยง่าย มือป้ายเลยง่าย ทำอะไรแบบง่ายๆ หัวล้านถึกไปถึงไหนละ อายุเยอะขึ้น จากที่เคยมีผมเยอะๆ ก็ผมน้อย จากที่เคยผมดำก็เป็นผมหงอก เดี๋ยวเรามาดูตอน อันนี้เราจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าที่ผสมไว้เมื่อกี้มันไม่พอ คือมันน้อยอ่ะ เออ หรือว่าผมเรามันเยอะ หรือผมยาวก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะใช่ นี่ก็ผสมใหม่ ประหยัดขั้นตอนนะ ผสมใหม่เลย นี่เช็ดช้อนไปในตัว ประหยัดทุกอย่าง แล้วก็ดูนะ ตรงไหนงอกเยอะ แล้วก็ป้ายไปเลย ป้ายไปเลยนะ ตรงไหนงอกเยอะ เราก็รู้อยู่ว่าตรงไหนของเรางอกเยอะนะ สูตรนี้เราจะหมักไว้ หนึ่งชั่วโมง พอเรามีเวลาเยอะนะคะ หนึ่งชั่วโมงเหมือนทุกครั้ง ทุกครั้งเราจะหมักด้วยสูตรอะไร เราจะหมักแบบ ไม่ต่ำกว่าสามสิบนาที เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่าสามสิบนาที เรากลัวว่ามันจะไม่ไอ้นี่ มันจะไม่ซึม เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนที่หมักเสร็จแล้ว แล้วต้องทำยังไง เพราะว่ามายองเนส การหมักกาแฟกับมายองเนสเนี่ย จะต้องมีเคล็ดลับ มันไม่ได้ง่ายนะคะ อันนี้เราก็จะมาแจงเคล็ดลับของการหมักผมด้วยมายองเนสกับกาแฟนะคะ พอหมักไปได้สักพักหนึ่ง คือเราจะหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราหมักไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย อันนี้คือ น้ำมันมันจะเยิ้มค่ะ ไหลย้อยเต็มมาทางนี้ มาทางท้ายทอยทางอะไร คือเราจะต้องมีกระดาษทิชชู่คอยซับน้ำมันไว้นะคะ ซับ ซับน้ำมันค่ะ พอมีความรู้สึกว่ามันย้อยนะ น้ำมันมันย้อย ถ้าสูตรอื่นไม่เป็นนะ ต่อให้เราเออผสมน้ำมันมะพร้าว น้ำมัน เออ น้ำมัน น้ำมันมะกอกอะไรลงไปอ่ะ มันก็ไม่เป็น แต่ว่าถ้าเกิดใช้มายองเนสเมื่อไหร่นะ มันจะเป็นน้ำมัน คือน้ำมันมันเยอะมากอ่ะ เราจะต้องมาใช้กระดาษทิชชู่ซับค่ะ ซับแล้วก็จะเป็นแบบ คือสีกาแฟไม่ค่อยได้ติดกระดาษทิชชู่นะ มันจะเป็นน้ำมันที่ว่าติดมาแทนอ่ะ มันจะเป็นน้ำมันนะ เอาเราก็พับเปลี่ยนเนาะ คือเคล็ดลับก็คือว่าเราจะต้องคอยซับน้ำมันอยู่ เรื่อยๆ เพราะไม่งั้นมันจะไหลย้อยนะคะ ไหลย้อย ไหลย้อยเต็มไปหมด สูตรนี้นะมายองเนสเนี่ยจะช่วยเบอร์มันมีไข่แดงอยู่ในนั้นมีไข่แดงมีน้ำมัน คือสูตรนี้เราเราใช้อยู่ ถ้าถามว่าประจำไหมก็ประจำอยู่นะเพราะว่าเราใช้แทบทุกสูตรแต่สูตรนี้มันจะง่ายสุดคือไม่ต้องมีส่วนผสมอะไรมากมายไม่ต้องไข่ไก่ไข่ขาวไข่แดงเอาไข่แดงแล้วไข่ขาวไม่รู้จะทำอะไร อันนี้ง่ายๆเออมายองเนสกับเออกาแฟจบ สองอย่าง แต่ว่าเราต้องคอยซับน้ำมันนะคะ แต่กาแฟเรื่องไหลย้อยอะไรนี้ไม่มี ไม่ไหลนะ ไม่ไหล อันนี้สูตรนี้คือทำให้ผมยาวเร็วด้วยนะคะ เราใช้มาแล้วเรารู้เพราะว่าเดือนหนึ่งนี้ผมเรานี่ คือยาวขึ้นเห็นได้ชัดจากการที่ว่า มัดเอง คือมัดไม่ต้องใช้หนังยางใช้ขมวดแล้วก็เหน็บเข้าไปแล้วมันอยู่ทรง คือทำได้เองเลยอ่ะคือมันมันยาวเร็วนะ มันยาวเร็วอย่างน้อยๆก็เร็วฝ่าปกติ เท่าถึงสองเท่านะแล้วแต่สภาพผมของคนแต่ผมของเราเป็นผมที่แห้งแห้งฟูเพราะเรา ดัดผมเอง เพราะฉะนั้นผมเราก็จะเสีย แต่ถ้าใช้ใช้สูตรนี้นะ ก็จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเหมือนกัน สำหรับเราเออสูตรนี้เราโอเคสุดสำหรับเรานะสูตรนี้เราจะโอเคสุด อันนี้เราซับไปแล้วเราก็ต้องทิ้งเพราะมันยังเวลามันยังไม่ถึงใช่ไหมเราก็ต้องทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเออเวลาที่เราล้างแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะอันนี้อันนี้เราก็เออ แห้งแห้งเลยอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งนะแห้งแห้งจริงๆเลย จับออกมาไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะไม่ติดมือเลย อันนี้เราก็จะมาล้างกันดูนะ ว่า ผมมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เราล้างแล้วนะคะอันนี้เราจะมาแหวกให้ดูนะ ว่ามันติดแค่ไหนนะคะ นี่ ที่เราแหวกข้างนี้ให้ดูเพราะว่าข้างนี้มันเป็นผมที่งอกเยอะ อันนี้ผมเราก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะตรงที่เป็นผมงอก อันนี้แถบนี้เราก็จะงอกเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะ เนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ขั้นตอนการ หมักกาแฟกับ มายองเนส อันนี้ผมเราเป่าข้างบนแห้งนะข้างในในหัวแห้งแต่ว่าปลายๆเราไม่ได้ปั่นแห้งไม่ได้เป่าจนแห้งเพราะว่ามันเออผมหยิกนะมันจะต้องปล่อยให้มันแห้งธรรมชาติ แล้วผมมันจะอยู่ตัว ถ้าเกิดเราเป่าจนแห้งเลยเนี่ยเออผม ผมหยิกมันจะคลาย นะ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะสำหรับทำผมเออหมักผมด้วยกาแฟกับมายองเนสค่ะ อันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราออกมาข้างนอกแล้วแสงสว่างมันเต็มที่แล้วเมื่อกี้มันอยู่ในห้องน้ำ ดูสีมันนะคะ มันก็จะชัด เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีกาแฟค่ะ สีกาแฟ อันนี้ก็จะได้ อันนี้มาดูบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ก็ไม่มี ไม่มีใบเนาะ เพราะว่ามันหนาว วันนี้ก็ ประมาณ สี่ห้า องศาเอง แต่หิมะไม่มีแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ